ฝน ศนันธฉัตรเผยวิธีจัดการโรคจิตจนไม่กล้าโทรมาอีกบอกเลยฮา โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับนักแสดงสาวเสียงน่ารักฝน ศนันธฉัตร ธนภัทธิสาร เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้านได้เห็นภาพสวยๆแซ่บๆผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยครั้ง ด้วยความที่เป็นคนมีชื่อเสียงแถมสวยน่ารักแซ่บขนาดนี้เธอไม่พ้นเจอคน DM มาแบบแปลกๆเรียกได้ว่ามีคนโรคจิตทักหาก็ว่าได้ โดยเธอได้เผยผ่านสื่อบอกว่าตนนั้นเจอ DM แปลกๆประจำพร้อมบอกว่าคนที่เขาส่งอะไร18บวกมา เขาคงค่อนข้างไม่สบายใจทางจิตเราก็อิกนอเขาไปเราก็เป็นห่วงตัวเองบ้างเราก็ให้ผู้จัดการคุย มีโทรมาผู้จัดการก็คุยแล้วขายงานจนเขาวางสายไปไม่โทรมาอีกเพราะเขาไม่อยากคุยเรื่องงาน